บุญกระธูปในปีนี้จิตผ่องแผ้ว สวยเพลิดแผ้วต้นกระธูปตรึงจิตให้ เพื่อสืบสานประเพณีเหนืออื่นใด ต้นกระธูปสวยสดใสตระการตา มีแห่งเดียวสวยงามสุดในโลกหล้า สู้อุตส่าห์ทุ่มแรงใจร่วมสรรสร้าง เพียงหนึ่งเดียวในโลกครบพร้อมพรัน สิ้นสุดนั้นคือวันนี้บุญกระธูปเอย สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Freedom World เรามากันที่อำเภอหนองบัวแดงครับ จังหวัดชัยภูมิครับ เรามากันที่งานประเพณีบุญกระธูปออกพรรษาปี 2565 นั่นเองนะครับ นี่เรามาดูบรรยากาศกันนะครับ ภายในงานนะครับจะมีทั้งหมด 9 ตำบลนะครับมาร่วมในวันนี้ โดยรอบๆข้างๆนะครับก็จะมีสินค้า OTOP นะครับมาขายของต่างๆมากมายนะครับสามารถเลือกซื้อได้เลย และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการประกวดกระธูปยักษ์ของแต่ละตำบลนั่นเองนะครับผม เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้างส่วนช่วงเย็นนะครับก็จะมีการ จะมีนางรำนะครับทั้งหมด 4,000 ชีวิตนะครับจะมารำในการเปิดพิธีในช่วงเย็นนั่นเองนะครับแล้วก็มีการแสดงต่างๆอีกมากมายในช่วงตอนเย็นเลยนะครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ผ่านไปผ่านมานะครับ เชิญแวะชมในส่วนของกิจกรรมของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิวันนี้เรามีกิจกรรมอะไรบ้างครับคุณแม่
มีเพ้นกระเป๋านะคะระบายสีก็สาธิตการทำกระทู้
ครับแล้วก็สาธิตการทำกระทู้ นะครับใครที่
ซึ่งเป็นประเพณี
ครับผมใครที่ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะนะครับ ลงทะเบียนนะครับ
เชิญเลยนะเด็กๆเชิญเลยค่ะ
ลงทะเบียนรับกระเป๋าผ้านะครับ
รับกระเป๋า
แล้วก็ระบายสี
ระบายสีเป็นกิจกรรมนะคะ
นะครับนำกลับบ้านได้โดยกิจกรรมนี้ฟรีนะครับฟรีนะครับย้ำว่าฟรีนะครับ
ฟรีค่ะ
เรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่มีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับการทำกระทู้นะครับ ก็จะมีกลุ่มแม่บ้านจากบ้านลาดวังม่วงนะครับ ที่มาทำการสาธิตแล้วก็พาทำกระทู้แบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ นี่เป็นคุณคณะครูจากโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยาที่มา สนใจแล้วก็ร่วมในกิจกรรมของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชัยภูมิวันนี้ครับ ขอบคุณนะครับใส่กระเป๋าเงินล้านได้เลยนะครับ ใส่กระเป๋าเงินล้านได้เลยนะครับ
จากการท่องเที่ยวแห่ง
ครับผม
จังหวัดชัยภูมิของเราค่ะ
ครับ
อาศัยเลย
พอดีเลยนะครับ หรือถ้าคุณแม่อยากจะระบายสีนะครับเชิญด้านโน้นได้เลยนะครับ
ระบายสีก็ได้เลยนะคะ
ระบายสีที่กระเป๋าผ้าได้เลย เพื่อความเพิ่มสีสันใช่ไหมครับ
เป็นที่ระลึก
การทำต้นกระธูปนะครับถือเป็นประเพณีแต่ดั้งเดิมของชาวอีสานนะครับ ต่อมานะครับได้สูญหายไปตามยุคสมัยครับ จนกระทั่งปี 2532 นะครับ ชาวบ้านหมู่บ้านราษฎร์ดำเนินนะครับอำเภอหนองบัวแดงนะครับได้ฟื้นฟูประเพณีดั้งเดิมของชาวอีสานขึ้นมาอีกครั้งครับ โดยการจัดให้มีการทำต้นกระธูปเพื่อเป็นจุดพุทธบูชา และมีการจัดมหรสพก่อนวันออกพรรษาในปี 2545 นะครับ โดยอำเภอหนองบัวแดงนะครับได้ตระหนักถึงคุณค่าของประเพณีนี้ จึงได้เสริมสร้างให้ชุมชนต่างๆในอำเภอนะครับ ร่วมกันทำต้นกระธูปและนำออกมาแห่ในการออกพรรษา เพื่อหวนคืนกลับไปสู่ประเพณีแต่ดั้งเดิมที่เคยปฏิบัติต่อมานะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ และตอนนี้นะครับนางรำก็กำลังเตรียมตัวก็จะรำแล้วครับผม นี่คนเยอะมากเลยครับ โอ้โห โดยข้างๆในงานนะครับก็จะมีของขายต่างๆนะครับ เสื้อผ้าเด็กนู่นนี่นั่นนะครับ แต่เดิมนะครับชาวบ้านเชื่อกันว่าต้นกระทูบนะครับเป็นต้นตัวแทนของต้นหว้านะครับ ซึ่งเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์แห่งชมพูทวีปครับที่มีกลิ่นหอม การทำต้นกระทูบขึ้นนะครับเพื่อเลียนแบบต้นหว้าจึงมีความหมายที่สื่อถึงความร่มเย็นที่ฟุ้งกระจายไปทั่วทุกทิศทุกทางครับ สร้างความปิติยินดีและเบิกบานให้แก่สรรพสัตว์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศงานนะครับ โอ้สวยมากครับ
ขณะนี้ก็ได้ทางพิธีนะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ว่าราชการ จังหวัดชัยภูมินะครับอยู่ที่หอการรวมไทยนะครับเพื่อสักการะเจ้าพ่อนาแลนะครับทั้งคู่ก็จะเดินขึ้นเวทีนะครับบริเวณฝั่งด้านซ้ายนะครับ
พอเริ่มใกล้จะมืดนะครับ ก็เริ่มมีแสงไฟวิบวับสวยงามมากครับ สวยสดงดงามจริงๆครับ ผมจะเดินเล่นสักหน่อยนะครับ ดูบรรยากาศไปพลางๆนะครับ ว้าว เยี่ยมเลยครับ
นางรำนะครับด้านหลังครับ 1,400 คนครับลุกขึ้นยืน
นี่ก็จะเป็นชุมชนนะครับที่ ร่วมกันทำขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนเข้ามา จับรางวัลนั่นเองนะครับล้วงไหลงไปแล้วก็จะมีรางวัลให้นะครับ นี่ก็จะเป็นรอบๆในงานนะครับ ดูคนมาเต็มเลยครับ เยอะมาก นี่ก็เริ่มเตรียมตัวครับ เริ่มเตรียมตัวกำลังจะเริ่มรำแล้ว นี่ก็รอผู้ว่ากำลังจะเปิดพิธีนะครับ และแล้วนางรำนะครับก็เริ่มรำเข้ามาใน หน้าเวทีนั่นเองนะครับโอ้สวยงามมากครับ แสงไฟดูเจิดจรัสสวยงามจริงๆเลยครับผม ว้าว แล้วก็จะเป็นการจุดพลุนะครับ เป็นการเปิดพิธีนะครับ ว้าว
จบแล้วมีน้ำตกด้วยยังไม่หมดครับยังไม่หมด ยังไม่หมดครับ มีน้ำตก ด้านหลังด้วยนะสวยงามมาก
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งตรงหน้าเวทีนั่นเองนะครับผม
ชัยภูมิท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับ ขอบคุณนางรำนะครับในตัวแทนของชาวอำเภอหนองบัวแดงด้วย วันนี้ขอบคุณ ท่านผู้ว่าการจังหวัดชัยภูมิท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับท่านบุษดีนายกเหล่ากาชาด จังหวัดชัยภูมินะครับแล้วก็ขอบคุณท่านสสมณะโลหะวณิชสสสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 4 จังหวัดชัยภูมินะครับ
แล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะมีการถ่ายรูปรวมอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นการแสดงนะครับ และหลังจากนั้นก็จะมีเฉลิมพลมาลาคำนะครับ ที่ชาวบ้านนะครับพากันมานั่งรอดูกันครับ เยอะแยะเลยครับ
กับทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านเฉลิมพลมาลาคำนะครับ ทีมงานท่านนายกทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับเชิญสนุกสนานม่วนกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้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 โหเต้นกระจายกันเลยครับผม ว้าว นี่ก็ช่วงท้ายแล้วครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันจ้า บ๊ายบาย